เอาเลยครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครับ น้องคนนี้อีกแล้ว <laughs> เอามาให้ผมบวกอีกแล้วนะ เออทำไมน้องเขาไม่เข็ดหลาบวะ ยังเอามาให้ผมบวกอีกนะ รู้ทั้งรู้ทั้งรู้นะว่าผมแบบก็วันนี้นะ ก็จะมีตัวนี่ครับ มาติชนะ แล้วก็โรนัลโดศูนย์เก้าครับ โรนัลโดศูนย์เก้านี่อาจจะไม่แพงมากนะ เห็นไหม สี่สิบ เอ็ม อย่างเงี้ย มาติชไม่แพงครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวผมจะจัดมาติชก่อนแล้วกันนะฮะ แค่ชื่อนี้ก็บอกแล้วนะว่ามาติดครับ ไม่ได้มาแตกนะ เออ เข้าไปยังไงก็มาติดแน่นอนนะฮะ มาติดคนเดิมครับ เพิ่มเติมคือมันจะสีอะไร <laughs> ก็คราวที่แล้วน้องเขาบอกว่าให้ชนเยอะๆใช่ไหม แล้วก็อย่างที่เห็นนะฮะ วันนี้น้องเขาก็เลยบอกผมว่าจะชนกี่ทีแล้วแต่เลย <laughs> น้องเขาแบบ เออ งั้นสูตรมึงเถอะอะไรอย่างงี้ เข้าไปเดี๋ยวจะชนให้สามครั้งแล้วเดี๋ยวเรามาหวดกันครับ ไป ลุย มาติช ลูกพ่อ ชนครั้งที่หนึ่ง ชนครั้งที่สอง ชนครั้งที่สาม มา มาติช come on come on man come on man โอ้ไอ้เหี้ย แม่งยังแตกได้อีกเหรอวะ ไอสัตว์ ต้องสี่บวกสาม <laughs> อ๋อ ตัวแรกนี่ก็มาติดเลยไหมล่ะมึง มาตัวที่สองครับ คริสเตียโน โรนัลโดครับ ก็ตัวนี้ต้องติดแน่นอนนะ จะใช้สูตรเป็นตัวล่อครับ ให้น้องเขานะนี่สามบวกหนึ่งครับ ตีเฮียนี้ให้แตกก่อน <laughs> ไปมึงอะ ไม่ต้องมาทำหน้ามุ่ยเลย เป็นแค่ตัวล่อแท้ๆอ่า ตัวล่อครับไปเกิดใหม่แล้ว บอกเลยว่าตัวนี้ต้องติดนะฮะสำหรับ ไอ ดี นี้ เพราะผมยังไม่เคยบวกของน้องเขาติดเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเราจะกดกันเลยนะครับน้อง ลุย Come on โรนัลโด Come on man เฮีย โอ้โห นี่กูจะบวกของน้องเขาไม่ติดเลยเหรอวะไอชิบหายเอ้ย โอ้โห แม่ง บวก ไอ ดี น้องเขาแตกชิบหายหมดเลยนะ ไอ ดี เมื่อกี้ แล้วดูคนนี้ เอาอีกแล้ว แม่งเอาบวกแปดมาให้กูอีกแล้ว <laughs> แม่งเอาบวกแปดมาอีกแล้ว เจ็ด เอ็ม ไง เออ คือมัน เจ็ด เอ็ม ถามว่าแม่งแพงไหม มันไม่แพงเลยเว้ย แต่มันบวกแปดไง แล้วนี่ต้องบอกตามตรงครับว่าเป็นบวกแปดตัวแรกในชีวิตนะที่ผม ได้สัมผัสนะ เพราะผมแบบบวกขึ้นห้าขึ้นหกผมก็พอใจแล้วไง ไม่เคยมาแตะแปดสักทีนะ ก็ต้องบอกตามตรงเลยไอ้เหี้ย กูตื่นเต้นน้อง <laughs> น้องแม่งเอาอะไรมาให้กูบวกอีกเนี่ย น้องเขาบอกว่าให้ชนกันทั้งหมดสิบห้าครั้งครับ จัดไปครับ มาดูกันว่า ไอ้หำนี่มันจะเป็นตัวแรกของพี่เปล่านะ ชนหนึ่งครั้งครับผม ชนสอง ชนสามเฮ้ยมันนานจังวะ <laughs> ชนสี่แล้วอ่ะฮะ ชนห้า ชนหก น้องเขากดดันผมมากเลย <laughs> ชนเจ็ดแล้วครับ แม่งเฮียแม่งใกล้แล้วว่ะ ชนแปดแล้วครับ ชนเก้าแล้วครับ เอาชิบหายแล้วครับ ชนสิบแล้วครับ แม่ง ชนสิบเอ็ด ชนสิบสองครับ ชนครั้งที่สิบสามแล้ว กูตื่นเต้นนะเนี่ย สิบสี่แล้วครับ ชนครั้งที่สิบห้า เอดินเชโก come on come on man come on เย้ย แล้วกูจะเอาหน้าที่ไหนไปเจอน้องคนเนี้ย <laughs> โอ้โห แม่งคืนบวกสี่มา ไอ้สัส